สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชี่ทั้งหมดนะคะ คือว่าเป็นสี่อันดับสกุชี่นะคะ ทั้งหมดเลยที่เรามีนะ วันแรกกันเลย อันแรกจะเป็นนี้ดูสิ ทำเองนะคะไม่ได้ใช้สีไม่ได้ใช้อะไรเลย
ดูจะไป ดูค่ะโอ้ย
ไม่ค่อยสลู
เยอะแปลงร่างเป็นรถให้หน่อย
นะคะ
เร็วๆวันนี้ไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุแล้ว
มันจะ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะเขียนว่า
ไม่เล่นเล่นบอกว่า
ทีน้อยนะ สวยมาก
วันนี้ฉันไปไม่ได้
คือว่าตัวนี้แข็งเป็นมือแข็งแรงมาก
ไปนะฉันบาดเจ็บมากเลย
ตำหนิก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
บาดเจ็บตรงไหน
ก็เป็นเรื่องของฟองน้ำธรรมดา
มาดูดิ
เราใช้ฟองน้ำอันนี้นะจ๊ะ
เราบอกว่าไม่ให้เศร้า
ค่ะ
เราบอกว่า
ส่วนอันที่เป็นสีเขียวเราใช้ฟองน้ำอันนี้
เรา ไปด่าแม่
มาโดนตัดไปละขาดไปละ
อะไรเขาให้เข้าเรียนตอนนี้แต่วันนี้ไม่เรียนไม่เข้า
ต่อไป นี่ค่ะ
เจ็บ
อันนี้สวยมากน่ารักมาก
ตรงนี้ไป ตรงนี้คืน
เลยอะ
ฉันบาดเจ็บตรงนี้กันฉันไปโรงเรียนไม่ได้
แล้วอันนี้มันสวย แล้วยังฉีดน้ำด้วย
ที่ฉันรักษา
ส่วนอันเป็นกิตตี้มันหายไปไหนไม่รู้
ไป เล่น
เห็นน้องก็ไปเล่นแน่นอนเลย
วันนี้ฉันไม่ เล่นอีกแล้วเหรอ เอ็ม ไม่ต้องใจนี้กลับบ้าน
นี่ค่ะดูหน้าบึ้งบึ้ง
บ้านไม่ต้องใจนี้
ก็ยิ้มธรรมดาธรรมดา
มีคนบาดเจ็บอยู่
โทษด้วยนะคะ
เตาไฟไหม้
ที่ว่าโดน
เล่นบอกว่าไปไม่ได้
ที่ว่ามีเสียงอะไรนะคะ คือว่าน้องสองคนมาเล่นกัน
ฉันรีบไปกลับบ้าน
นะ
วันเดินไปล่าง
คือ สบาย
เป็นได้มีคนบาดเจ็บอยู่เป็นดาบ
เป็นอันนี้จ้ะ คือว่ามันอย่างกับอันนี้แหละ
ฮ่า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 เด้
แต่ว่าอันนี้มันเล็กกว่า อาจจะแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยสโลว์นะคะ
ฉันทำให้ไฟไหม้เอง และบุญ จะการฆ่าเลยดิไอ้พวกเจ้าหุ่นยนต์
สโลว์นะคะ อะไรอ่ะ ว้าวน่ากินจังเลยบ้าน
โอ้
เดี๋ยว ขอโทษด้วยเมื่อกี้ ไป แบบนี้ นี่ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
เรามากินนี่เลย